สวัสดีนะคะ
สำหรับวันนี้เราก็จะมาแนะนำวิธีการตัดแต่งกิ่งต้นมะยงชิดของที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะนี่ค่ะข้างหลังนี่เลยนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูวิธีการตัดแต่งกิ่งกันนะคะก็คือเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะก็กำลังจะ ตัดแต่งกิ่งนะคะของมะยงชิดที่สวนค่ะ เราก็จะต้องเลือกกิ่ง ที่ใช้ไม่ได้แบบนี้นะคะ คือเป็นกิ่งที่ไม่ค่อยสวยเอาออกไปอะค่ะเพื่อให้ต้นมันโล่งขึ้น
เคยมีลูกค้าบางท่านนะคะ มาถามที่สวนว่าทำไมปลูกมะยงชิดมานานมากเลยหลายปีนะคะ แต่ก็ ไม่เห็นมีลูกดกแล้วก็ไม่ค่อยติดลูกเหมือนกับที่สวนเลยนะคะ
ที่สวนนะคะต้นมะยงชิดเนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะจะเป็นต้นขนาดเล็กๆกลางๆไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าเราก็จะต้องดูแลเขานะคะอย่างกิ่งเนี้ย เห็นไหมคะ เราต้องเก็บไว้อย่างกิ่งที่เขามีความเขาเรียกว่าอะไรความสดอย่างเงี้ยเขาจะแตกดีค่ะถ้าเราทาบบนต้นนะเขาจะเป็นกิ่งที่สมบูรณ์มากเลยนะคะแต่ถ้ากิ่งที่เราจะเอาออกเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะอันนี้ให้ดูกิ่งที่เราควรจะเก็บไว้ก่อนก็คือจะเป็นแบบนี้เราต้องตัดแต่งกิ่งให้เขามีความโปร่งโล่งนะคะ ดูไปเรื่อยๆ อันนี้คือแถวนี้คือตัดแต่งกิ่งไปแล้วเดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ย นี่ นะคะตัดออกไปแล้วกิ่งที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็จะตัดออกไปเลย อย่างเงี้ยอย่างเจออันเนี้ยไม่เอานะคะอันนี้ทิ้งไปเลย ช่วงนี้ก็จะมีแตกใบอ่อนมากนะคะ เดี๋ยวหลังจากแตกใบอ่อนแล้วเราก็จะเริ่มทาบกันนะคะ เนี่ยค่ะ ยังแตกใบอ่อนเขียวอยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะจะให้ดูสำหรับบริเวณนี้นะคะบริเวณนี้ก็ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งนะคะ ให้ดูว่า เนี่ยค่ะมันจะละเกะละกะนิดนึงนะคะ ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเลยค่ะ <laughs> อันนี้ลูกเขาเพิ่งหมดไปนะคะสังเกตดูนี่นะคะ เนี่ยค่ะ ลูกยังเหี่ยวคาต้นอยู่เลยค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ อย่างอันนี้บางท่านอาจจะมี ติดบางต้นอยู่นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ อันเนี้ย เดี๋ยวนะเห็นหรือเปล่า อันนี้เขาเรียกกาฝากค่ะ
กิ่งที่มีกาฝากเกาะอาศัยอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องตัดออกไปเลยค่ะ
อย่างต้นเล็กนี้เขายังโปร่งอยู่ก็ไม่ต้องตัดแต่งกิ่งก็ได้ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ <laughs> นี่ ให้ดูต้นนี้ค่ะ ต้นข้างหลังไหมคะ ต้นนี้นะคะ เขาจะทึบมากๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ โคนโล่งนะคะ แต่ว่าข้างบนเนี่ย เห็นไหมคะ ใบหนาแน่นทึบเลยค่ะ ก็จะต้องตัดแต่งกิ่งออกนะคะ ให้มีความโปร่งเหมือนเมื่อกี้ที่เราไปดูกันอะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ มันจะมีความ แน่น ใบหนาแน่นกิ่งมองไม่ เห็นทะลุเลยค่ะ เราไปดูใต้ต้นนะคะ มองขึ้นไป ไม่เห็นท้องฟ้าเลยค่ะ มืดอย่างนี้ต้องเอาใบออกค่ะ ต้องเอากิ่งออกบ้างนะคะ ให้แบบแสงลอดลงมาถึงใต้ต้นได้บ้าง แบบเมื่อกี้ที่เราลองทำกันนะคะ อันนี้นะเขายังไม่ได้มาทำเพราะว่าสังเกตจากโคนยังไม่ได้พรวนเลยค่ะ ยังไม่ได้พรวนดินเลย อันนี้ฟาง พอพรวนดินแล้วเขาจะใส่ปุ๋ยนะคะ แล้วก็เอาฟางมาคลุมค่ะ บำรุงต้นให้สมบูรณ์ก่อนนะคะ เราถึงจะไปทาบกิ่งค่ะ นี่อันนี้ยังไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง สังเกตกิ่งก็ยังมีกิ่ง แห้งๆตายอย่างเงี้ยเราต้องเอาออกนะคะ เนี่ยค่ะ กิ่งไม่สวยอย่างเงี้ยต้องเอาออกอย่างเงี้ย เนี่ยกิ่งแบบเนี้ยค่ะ อย่างเงี้ยต้องตัดออกนะคะ เนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ยนะเขาจะเอาใช้เลื่อยก็ได้ค่ะ ใช้เลื่อยอะค่ะ ที่โคนตรงนู้นเลยค่ะ โคนตรงนี้ นะคะ จะเข้าไป นี่ ตรง โคนตรงเนี้ยก็เลื่อยเลื่อยเลื่อยออกไปเลยค่ะเนี่ย กิ่งที่มันไม่สวยเราจะเห็นว่าเนี่ยมันหักอย่างเงี้ยหักเปาะง่ายมากเนี่ยค่ะหักง่ายอย่างเงี้ยหักออกเงี้ยแสดงว่ามัน ใช้ไม่ได้แล้วค่ะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ลูกค้าต้องคอยตัดแต่งกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ออกนะคะ แต่กิ่งที่อ่อนๆเงี้ยเอาไว้เลยค่ะ อ่อนๆสวยๆเพราะว่าเราจะไปทาบนะคะ อย่างเงี้ยกิ่งเงี้ยไว้ นี่ เดี๋ยวนะคะ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเอาไว้ เนี่ยค่ะ กิ่งเขายังดีอยู่ จะเป็นต้นที่ทาบแบบได้กิ่งใหญ่ๆเลยนะคะ เนี่ย นะคะดูไปเรื่อยๆกันก่อน หน้าฝนสวนก็จะรกนิดนึงนะคะ หญ้าก็จะขึ้นเร็ว ก็ต้องคอยกำจัดศัตรูพืช กำจัดหญ้า เนี่ยค่ะ ลูกเขาเพิ่ง <laughs> ตอนนั้นลูกดกเต็มต้นเลยที่เราเคยมาถ่ายกันไว้นะคะ ตอนนี้ไม่มีลูกแล้ว เราก็ต้องเริ่มงานต่อไปนะคะ งานทาบกิ่ง อย่างเนี้ย ต้องเอาออกนะคะ อุ๊ย ตายแล้ว อย่างเงี้ยต้องเอาออกนะคะ เนี่ย มันจะกลายเป็นอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยต้องเอาออก เนี่ยค่ะ เอาออกด้วย ชอบขึ้นจัง
วัตถุประสงค์ของการตัดแต่งกิ่งต้นมะยงชิดนะคะ เราจะทำกับต้นมะยงชิดที่โตแล้วนะคะ ก็เพื่อให้เกิด ผลต่อการออกดอกแล้วก็ติดผลของต้นมะยงชิดค่ะ เคยมีลูกค้าบางท่านนะคะ มาถามที่สวนว่าทำไมปลูกมะยงชิดมานานมากเลยหลายปีนะคะ แต่ก็ ไม่เห็นมีลูกดกแล้วก็ไม่ค่อยติดลูกเหมือนกับที่สวนเลยนะคะ พอได้ลองสอบถามก็พบว่านะคะ ลูกค้านะคะ ดูแลต้นดีเหมือนกันนะคะ ดีมากเลยค่ะ ก็คือจะดูแลใบเขียวแบบเขียวเต็มต้นเลยนะคะ เหมือนแบบจะเป็นพันธุ์ดูใบอะค่ะ ดูแต่ใบอะค่ะ แต่ว่าไม่มีลูกนะคะ เลี้ยงใบไว้เยอะเยอะมากๆเลยค่ะ ลูกมะยงชิดเนี่ยนะคะ เขาก็เลยออกแต่ดอกค่ะ แต่ว่าพอเวลาที่จะติดผลอะก็เลยไม่ติดลูกนะคะ เราก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ วิธีการตัดแต่งกิ่งต้นมะยงชิดนะคะ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้เตรียมความพร้อมนะคะ ในการออกลูกของมะยงชิดในรุ่นต่อไปกันนะคะ ในการตัดแต่งกิ่งต้นมะยงชิดเนี่ยนะคะ อย่างแรกเลยเราก็จะต้องตัดแต่งกิ่งให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการนะคะ เป็นทรงพุ่มที่แสงแดดสามารถส่องถึงใบทุกใบได้นะคะ ในการตัดแต่งกิ่งต้นมะยงชิดเนี่ยนะก็จะทำให้เรามีความสะดวกนะคะ ในการที่จะใส่ปุ๋ยหรือว่าป้องกันกำจัดศัตรูพืชนะคะ เช่นพวกวัชพืชหญ้าต่างๆที่อยู่รอบโคนต้นเนี่ยเราก็จะต้องถากออกไปแบบนี้นะคะ หรือว่ากำจัดด้วยวิธีอื่นก็ได้นะคะ จะทำให้โรคแล้วก็แมลงต่างๆที่จะมาทำลายหรือรบกวนต้นมะยงชิดของเราไม่มีด้วยนะคะ ก็คืออย่างเนี้ยนะเขาก็จะพรวน รอบๆต้นแบบนี้เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ ในการพรวนดินรอบต้นแบบนี้เราก็จะ ต้อง ถากหญ้าให้หมดก่อน โคนต้นจะได้โล่งนะคะ แล้วก็พรวนเป็นวงกลมรอบต้น ให้ห่างออกมาจากลำต้นประมาณ 1 เมตรกว่าๆนะคะ อันนี้สำหรับที่ต้นใหญ่แล้วนะคะ เพื่อที่เราจะได้โรยปุ๋ยตรงที่เราพรวนได้ เพราะว่ารากของมะยงชิดเนี่ยนะคะ เขาจะแผ่ออกมาแล้วค่ะ เขาจะแผ่ออกมาด้านข้าง เวลาที่เราใส่ปุ๋ยเนี่ย เขาก็จะได้ดูดซึมเข้าไปได้ดีนะคะ ถ้าเรารู้จักดูแลต้นมะยงชิดของเราให้ดีนะคะ มีการตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยฉีดยาตาม การระบบการดูแลต้นที่ถูกต้องนะคะ เราก็จะได้ผลผลิตที่ดีนะคะ ลูกใหญ่แล้วก็ออกดอกออกผลนะคะ เราไม่ควรทำอะไรแบบเดิมๆค่ะ เราต้องปรับเปลี่ยนนะคะ สิ่งที่สำคัญของการตัดแต่งกิ่งก็คือนะคะ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งเนี่ย จะช่วยรักษาสมดุลของปริมาณน้ำนะคะ กับการระเหย ต้นมะยงชิดเนี่ยก็จะได้ไม่ขาดน้ำนะคะ แล้วก็ไม่ใช้น้ำมากจนเกินไปค่ะ ในการตัดแต่งกิ่งเนี่ยยังจะช่วยรักษาความมั่นคงแข็งแรงของต้นด้วยนะคะ ลำต้นเนี่ยจะทำให้ต้นมีความสมดุลนะคะ ไม่โน้มเอียงหรือว่ารับน้ำหนักจนมากจนเกินไปนะคะ ซึ่งถ้ากิ่งหนักเกินไปเนี่ยก็จะทำให้กิ่งเนี่ย ของเราฉีกขาดได้นะคะ เราต้องตัดแต่งกิ่งให้สวยงามนะคะ หรือว่า ถ้ากิ่งมันหนักไปมันก็จะทำให้ต้นโค่นล้มได้เหมือนกันนะคะ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก็คือ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าพืชเนี่ยเขาจะมีการปรุงอาหารทางใบนะคะ โดยการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วเขาก็นำสารอาหารเนี่ยที่ปรุงได้จากใบไปเลี้ยงกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ เพื่อที่อาหารเนี่ยจะถูกนำไปเลี้ยงกิ่งดีๆที่เราเลือกไว้นะคะ ไม่ตัดออก ต้นก็จะนำเอาสารอาหารไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ช่วยให้กิ่งเนี่ยมีการเจริญเติบโตแล้วก็ออกดอกติดผลได้มากขึ้นค่ะ ที่สวนเรานะคะจะทำแบบนี้นะคะ ลูกมะยงชิดของที่สวนเราก็จะติดผลทุกปีนะคะ ไม่มีเว้นเลยค่ะ ต้นมะยงชิดที่ได้รับการตัดแต่งกิ่งนะคะ จะมีผล ที่กระจายทั่วกันทั้งต้นนะคะ สังเกตได้ว่า ผลก็จะโตสม่ำเสมอนะคะ มีความสมบูรณ์ใกล้เคียงกัน ลูกมะยงชิดของที่สวนก็จะลูกใหญ่ใกล้เคียงกัน ลูกก็มีคุณภาพดีสีส้มทองนะคะ เวลาขายเนี่ยก็จะขายได้ราคาดีนะคะ จะเห็นได้ว่าที่สวนเราก็ให้ความสำคัญในการตัดแต่งกิ่งนะคะ แต่เราจะทำเป็นประจำทุกปีนะคะ และต้นมะยงชิดของที่สวนเรานะคะ ยังเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ ไว้สำหรับทาบกิ่งอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อจำหน่ายกิ่งพันธุ์มะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้าของเราเนี่ยค่ะ ให้กับลูกค้านะคะ ตอนนี้ลูกค้ารอคอยกิ่งของเราอยู่เยอะมากๆเลยค่ะ เราผลิตไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ บางทีก็ต้องจองกันนานเหมือนกันต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า มันเหมือนงานแฮนด์เมดนะคะที่เราต้องใช้เวลาในการทำ ในการทาบนะคะ ก็คือมันไม่ได้ทำง่ายอะค่ะ ลูกค้าต้องเข้าใจนิดนึงนะคะ บางทีถ้าให้ลูกค้ารอก็ต้องบอกก่อนว่าต้องรอกี่เดือนกี่เดือนนะคะ เราจะมีกำหนดระยะเวลาในการทาบของเรานะคะ ต้นมะยงชิดของเรานะคะ ที่เราทาบกิ่งออกไปเนี่ย มันจะทำให้โล่งพอสมควรเลยนะคะ ต้นก็จะแบบว่า ตรงใต้ต้นก็จะโล่งไปเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะคะ ในระยะยาวเนี่ยเดี๋ยวเขาก็แตกกิ่งออกมาใหม่รอเวลาค่ะ ทุกๆปีเขาก็จะแตกกิ่งออกมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า หลังจากเราตัดแต่งกิ่งแล้วเราก็จะดูแลต้นให้ดีต่อไปเรื่อยๆ ต้นก็จะแตกใบอ่อนยอดอ่อนออกมาสวยงามอยู่เสมอนะคะ แล้วเราก็จะสามารถทาบใหม่ออกดอกติดผลได้เป็นประจำทุกปีนะคะ เราทำแบบนี้วนเวียนมาเป็นประจำทุกปี ลูกเราติดลูกทุกปีนะคะ ไม่เคยขาดเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในการตัดแต่งกิ่งนะคะ เราก็จะต้องชุบน้ำยาทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อโรคก่อนการใช้งานนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือ กรรไกรตัดแต่งกิ่งค่ะ จะใช้กับกิ่งที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกินครึ่งนิ้วนะคะ ก็คือกิ่งเล็กๆนั่นเองนะคะ และจะเป็นการตัดแบบให้ชิดโคนกิ่งเลยค่ะ เวลาเราตัดเราก็ชิดโคนของกิ่งนะคะ มันจะตัดง่ายค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นเลื่อยตัดแต่งกิ่งค่ะ เลื่อยเนี่ยเราก็จะใช้ตัดแต่งกิ่งที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราจะใช้ตัดกิ่งเอ็นนะคะ ทำการตัดเลื่อยให้ถูกวิธีค่ะ ต้องตัดกิ่งให้ถูกวิธีไม่เช่นนั้นนะคะ กิ่งจะฉีกเป็นแผลยาว ใช้ตัดกิ่งเอ็นชิดลำต้นเลยค่ะ เมื่อตัดก็จะต้องให้แผลเล็กที่สุดนะคะ เพื่อให้เนื้อเยื่อเจริญเนี่ย ของต้นนะคะ พัฒนามาห่อหุ้มแผลได้อย่างรวดเร็วนะคะ การตัดแต่งกิ่งเนี่ยนะคะ จะต้องทำให้เป็นมุม 45 องศาค่ะ เพื่อให้น้ำเนี่ยนะคะ เวลาฝนตกหรือว่าเรารดน้ำเนี่ย น้ำไม่ขังที่แผลนะคะ จนเป็นการทำให้เนื้อเยื่อตรงนั้นเน่า แผลเน่าเกิดแผลเน่าที่กิ่งนะคะ ถ้ากิ่งใหญ่ๆเนี่ยค่ะ เราจะต้องใช้ยาพวกยาปฏิชีวนะ หรือว่าง่ายๆเลยก็คือปูนแดงก็ได้ค่ะ ปูนแดงที่เรามีนะคะ ป้ายที่แผลของกิ่งที่เราตัดไว้นะคะ เพื่อไม่ให้แผลเน่าหรือลุกลามต่อไปได้ค่ะ อันนี้ในกรณีที่ แบบว่ามีเชื้อโรคเยอะๆนะคะ แต่ของเราไม่ได้ป้ายนะคะ เพราะว่ากิ่งเราไม่เป็นอะไรเลยหลังตัดนะคะ การตัดแต่งกิ่งมะยงชิดนะคะ ควรจะตัดแต่งกิ่งทันทีหลังจากที่เราเก็บลูกแล้วนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็คือเช่นในเดือนเมษายนเนี่ยค่ะ ที่เราขายลูกมะยงชิดเดือนมีนาหมดแล้วเราก็ตัดแต่งกิ่งเดือนนี้เลยนะคะ โดยเราจะเลือกตัดแต่งกิ่งกระโดงนะคะ กิ่งกระโดงก็คือกิ่งตรงกลางนะ หรือกิ่งน้ำค้างนะคะ ที่เจริญตั้งขึ้นเนี่ยค่ะ แล้วก็กิ่งไขว้ กิ่งไขว้ก็คือกิ่งที่ชี้ผิดทิศผิดทางนะคะ ทำให้ เสียรูปทรงของต้นไป ทำให้ทรงพุ่มทึบนะคะ ต้นของเราก็จะโดนแบบว่า ไม่โดนแสงแดดนะคะ มันก็จะบังกันหมดเลย แล้วก็ทำให้เวลากิ่งทึบเนี่ย มันจะไม่มีการถ่ายเทอากาศนะคะ และกิ่งที่ควรตัดอีกกิ่งหนึ่งก็คือ กิ่งที่ซ้อนทับกันนะคะ มันจะทำให้หนาแน่น แล้วก็กิ่งแซมนะคะ ให้เราเลือกตัดให้ถูกนะคะ สำหรับกิ่งที่เกิดใกล้กับปลายกิ่งนะคะ หรือยอด ก็ให้เลือกตัดเหลือไว้สัก 2-3 กิ่งนะคะ รวมทั้งต้นที่สูงเกินไปด้วยนะคะ ก็จะต้องตัดออกเพื่อลดแรงปะทะของลมค่ะ เวลาลมแรงๆ อย่างเช่นหน้าฝนแบบเนี้ย พายุมากิ่งเขาก็จะโยกได้นะคะ แล้วก็พวกกิ่งแห้งๆอะค่ะ ที่กิ่งที่เป็นโรค เชื้อโรค แล้วก็แห้งๆ มันจะไม่พัฒนาแล้วก็ให้ตัดไปเลยนะคะ บางกิ่งก็เป็นกิ่งที่โดนแมลงทำลาย กิ่งที่ฉีกหักเสียหายจากลมปะทะอย่างเงี้ย เราก็ตัดออกไปเลย หรือกิ่งที่ มีที่เรียกว่ากาฝากเกาะนะคะ อาศัยอยู่เนี่ย เราก็ให้ตัดออกไปเลย หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ ต้นไม้ต้นมะยงชิดอ่ะก็จะมีพุ่มที่โปร่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะถ่ายเทอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็รับแสงแดดได้ดีขึ้น จะทำให้ช่วยลดการเป็น อะไรล่ะ เป็นโรคแล้วก็แมลงนะคะ แมลงก็จะไม่ค่อยทำลายนะคะ เพราะว่าทุกๆใบเขาจะได้รับแสงแดดและลมนะคะ ก็คือต้นก็จะมีทรงพุ่มที่สวยงามแข็งแรงขึ้น ทำให้การดูแลรักษาแล้วก็เก็บเกี่ยวผลผลิตทำได้อย่างสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเรารู้จักที่จะดูแลต้นมะยงชิดของเราให้ดีนะคะ มีการตัดแต่งกิ่งเนี่ยก็จะมีผลดีนะคะ ทำให้เราได้ผลผลิตที่ดีทุกปีเลยนะคะ ลูกก็จะใหญ่ด้วยนะคะ แล้วก็เขาก็จะออกดอกออกผลได้ดีเลยค่ะ เพราะเขารับแสงแดด แล้วก็ถ่ายเทอากาศได้ดี การติดลูกก็จะง่ายขึ้น เรานะคะต้องรู้จักปรับเปลี่ยนการดูแลต้นมะยงชิดนะคะ ไม่ใช่คิดว่า เอ๊ะ ทำไมมันไม่ออกลูก ทำไมสวนอื่นเขาออกลูก ต้องถามตัวเองว่าเคยตัดแต่งกิ่งหรือเปล่า เราทำอะไรแบบเดิมๆอยู่ไหม เราลองปรับเปลี่ยนดูไหม ไม่ต้องเสียดายกิ่งนะคะ ถ้าต้นงามแต่ใบแต่ไม่ได้ลูกก็คือไม่มีประโยชน์ค่ะ เราต้องรู้จักตัดแต่งกิ่งออกไป ต้นเขาจะได้สมบูรณ์นะคะ ลองศึกษาวิธีการดูแลต้นมะยงชิดเยอะๆนะคะ สำหรับลูกค้ามือใหม่เนี่ย อยากให้ความรู้เยอะๆค่ะ เพื่อที่ทุกท่านจะได้ผลผลิตเหมือนกับที่สวนนะคะ มีมะยงชิดกินกันทุกปี ก็คือไม่ต้องซื้อในราคาที่แพงๆ ท่านมีต้นแล้วซื้อกิ่งพันธุ์ดีๆไปจากที่สวนแล้ว ท่านก็สามารถที่จะผลิตลูกเองได้ ทำให้ต้นของท่านที่ปลูกไปเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะคะ ไม่แพ้กับที่สวนเราเลยค่ะ รับรองได้ ก็คือสำหรับท่านที่แบบท้อใจเหลือเกินซื้อมะยงชิดไปปลูกเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยจะออกลูกเลยเนี่ย อยากให้คิดใหม่ทำใหม่นะคะ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลไม่ใช่ปลูกทิ้งนะคะ มะยงชิดเนี่ยปลูกทิ้งไม่ได้ค่ะ เป็นต้นไม้ที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ ลองทำตามคลิปของที่สวนที่แนะนำอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าเดือนนี้เราทำอะไรกัน ท่านลองทำดูบ้าง นะคะ เราจะได้ผลผลิตนะคะ ก็คืออยากจะอธิบายว่า อย่างใบเนี่ย ใบที่ได้รับแสงแดดอ่ะ เขาจะเกิดการสังเคราะห์แสงค่ะ ทำให้ มีการปรุงอาหารนะคะ แล้วเขาก็จะมีลำต้นที่แข็งแรงยิ่งขึ้น เมื่อใบดีแล้ว ได้รับแสงแดดดีแล้ว สิ่งสำคัญก็คือ การตัดแต่งกิ่งทำให้ลมผ่าน ต้นดีขึ้น ทำให้มีการระบาย มีการคายน้ำได้ดี ต้นจะสามารถคายน้ำได้ดี อันนี้เป็นหลักวิทยาศาสตร์เลยนะคะ ถ้าคนที่เรียนชีววิทยามา อันนี้จบชีววิทยามานะคะ ก็เลยนำมาประยุกต์ใช้กับที่สวน ก็คือเรียนจบวิทยาศาสตร์มา ก็คือเราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ แล้วก็เผยแพร่ความรู้ให้ทุกๆท่าน ให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้รับความรู้ได้ด้วยนะคะ ลองทำตามหลักทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ดูนะคะ คือการลองผิดลองถูกเราต้องลองค่ะ มาพูดถึงเรื่องการตัดแต่งกิ่งกันก่อนนะคะ กันต่อนะคะ การตัดแต่งกิ่งของต้นมะยงชิดเนี่ยนะคะ บางท่านเกรงว่าต้นไม้ของท่านจะตายนะคะ การตัดแต่งกิ่งเนี่ยไม่ทำให้ต้นตายนะคะ แต่การตัดแต่งกิ่งมากเกินไปก็ไม่ดีเหมือนกันค่ะ อาจจะทำให้ผลผลิตในปีแรกลดลงนะคะ ซึ่งก็ ต้นมะยงชิดเนี่ยเขาก็สามารถที่จะแตกกิ่งก้านใหม่ได้ในปีถัดไปนะคะ ไม่เป็นปัญหาค่ะ เราก็จะพามาดู รอบๆสวนนะคะ อันนี้เป็นดินที่ นาเขาพรวนรอสำหรับใส่ปุ๋ยนี่ค่ะ เวลาพรวนดินก็จะพรวน ให้ออกห่างจากโคนต้นออกมานะคะ สังเกตด้วยว่าเราตัดใบออกไปเยอะเหมือนกันนี่ค่ะ ต้นก็จะดูโปร่งนะคะ แล้วก็อากาศถ่ายเทใบทุกใบได้รับแสงแดดนะคะ พูดถึงเรื่อง ปากใบ ถ้าท่านเรียนวิทยาศาสตร์มา ก็จะทราบว่าปากใบเนี่ย ถ้ามันปิดแคบนะคะ มันก็จะมีส่วนที่มืดนะคะ มันก็จะ ไม่สังเคราะห์แสงนะคะ เราต้องพยายามทำให้ปากใบเปิด ก็คือเขาจะได้รับแสงแดดเต็มที่ แล้วต้นเขาก็จะได้อาหารเต็มที่อะค่ะ ฉะนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่เราจะต้องตัดแต่งกิ่ง อย่ามองข้ามสิ่งนี้ไป ต้นเล็กต้นน้อยนะคะ เราก็พยายาม ดูแลตัดแต่งกิ่ง แล้วก็อย่างเนี้ยเป็นโรค เราก็ต้องฉีดยาป้องกันนะคะ คาร์โบซัลแฟนนะคะ อันนี้เราใช้สารเคมีประเภทนี้ดูแลนะคะ บางทีโรคแอนแทรคโนสอย่างเงี้ยเราต้องดูแลค่ะ อย่างช่วงในเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยระยะแตกใบอ่อนนะคะ สิ่งสำคัญเลยก็คือมันจะมีโรคทางใบ มันจะมีแมลงมารบกวนนะคะ พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยหอย แมลงค่อมทอง เพลี้ยจักจั่นเนี่ย ให้เราเตรียมยาสารเคมีป้องกันนะคะ พวกคาร์บาริลก็ได้นะคะ ฉีดพ่นที่ใบไปเลยค่ะ เวลาเขาแตกใบอ่อน โรคแอนแทรคโนสนะคะ ราดำพวกนี้มันจะตามมาพร้อมกับเพลี้ยเนี่ยค่ะ มันจะเจาะดูดน้ำเลี้ยงในต้น แล้วก็ทำให้เกิดโรคพวกนี้นะคะ และสิ่งสำคัญที่เราทำก็คือกำจัดวัชพืชใต้ต้นแบบนี้ค่ะ แตงไทยเขาก็มาเดินด้วยนะคะ แตงไทย เป็นหมาน่ารักนะคะ แทนตุ่นไปแล้ว ตุ่นตายไปแล้วค่ะ ใครตุ่นตายไปก็จะมีแตงไทยเพื่อนตุ่นเนี่ยมาเดินตามทุกวันเลยนะคะ เวลาเรามาสวนแตงไทยก็จะตามมาด้วยอะค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้นะเขาเตรียมต้นพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยว เราไปดูตอนที่ยังไม่ได้ตัดแต่งมันจะไม่สวยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวท้ายๆคลิปเนี่ยจะมีตอนที่เรายังไม่ได้ตัดแต่ง ต้นเขาจะไม่โปร่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แสงแดด ส่องทั่วถึงทุกต้นเลยนะคะ จะสังเกตว่า โคนต้นโล่ง ลมโปร่ง เอ้ย ลมพัดเย็นสบายนะคะ ต้นจะโปร่งขึ้นค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็ต้องกำจัดพวกวัชพืชนะคะ ถือว่าเป็นการทำความสะอาดแปลงนะคะ เพื่อจะเตรียมการใส่ปุ๋ยนะคะ หลังจากตัดแต่งกิ่งแล้วเราจะต้องใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อให้เขาแตกยอดค่ะ เขาจะแตกยอดอ่อนออกมาเลย พอเราใส่ปุ๋ย ปุ๋ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอก แล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 นะคะ อย่างต้นใหญ่ๆก็ 2 กิโลกรัมต่อต้น แต่ต้นเล็กๆ ปุ๋ยเคมียังไม่แนะนำให้ใช้นะคะ แล้วก็ให้น้ำตามปกติเลยค่ะ ดูต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ให้สังเกตนะคะ แสงแดดส่องถึงเรา ถ่ายให้ดูว่าเนี่ย ต้นที่ดีที่โปร่งแล้ว เขาจะมีแสงแดดส่องถึงทั่วทั้งต้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ให้ท่านพยายามทำต้นให้เป็นแบบเรานะคะ แล้วเดี๋ยวเขาจะติด ลูกดีนะคะ ถ้าไม่อยากตัดเยอะอย่างนี้ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่านี่เราทาบกิ่งด้วยต้นเราก็เลย ใบหายไปเยอะเหมือนกันจากปีก่อนๆนะที่ผ่านมานะคะ ลูกค้าไม่ต้องตัดขนาดนี้ก็ได้ค่ะ เอาแค่โปร่งๆนิดหน่อยพอค่ะ ท่านที่สนใจนะคะ
ต้องเอาออกค่ะ
อยากได้ความรู้ดีๆของที่สวนนะคะ ให้เข้าไปที่เพจ Facebook นะคะ สวนมะยงชิดรัตนานิยมแล้วกดถูกใจไว้นะคะ ทางสวนก็จะโพสต์เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมะยงชิดเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อัปเดตเรื่องการขายมะยงชิดของที่สวนว่าตอนนี้มีกิ่งพันธุ์จำหน่ายหรือยังนะคะ หรือว่าจะส่งข้อความมาสอบถามกันใน inbox ได้นะคะ และสำหรับท่านที่ดู YouTube อยู่นะคะ แล้วก็สนใจช่องของเราอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับมะยงชิด ว่ามีวิธีการปลูกยังไงดูแลยังไงนะคะ ให้กดติดตามไว้เลยค่ะ เราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆนะคะ และถ้าท่านสนใจอยากรู้เรื่องราวของมะยงชิดนะคะ ลองกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราในช่องได้นะคะ ที่สวนมะยงชิดรัตนานิยมของเรานะคะ หรือสนใจกิ่งพันธุ์ไปปลูกก็ติดต่อได้ที่เพจ Facebook หรือว่าโทรได้นะคะ นี้นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ อยากฝากทิ้งไว้นะคะ ว่าความยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้นะคะ แต่มันแปลว่าเราต้องใช้ความพยายามเพิ่มขึ้นต่างหากค่ะ